One News ตรงไปตรงมา
เรื่องราวในทุกๆเช้าที่เป็นไป วันใหม่มีเรื่องอะไรมา
เสาร์อาทิตย์วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะ
3 วันรวดเลย
หลายคนเนี่ยกำลังท่องเที่ยวหลงสัมผัสอากาศหนาวอยู่คึกคักทั่วไทยนะเคนโดนะ
ฮะ ครับโอ้ยคึกคักอย่างยิ่งเลยพาคุณผู้ชมไปสูดไอหมอกหนาๆกันที่จังหวัดพิษณุโลกกันหน่อยนะครับ สูดให้เต็มปอดกันไปเลยเนี่ยแหละครับบรรยากาศล่าสุดที่โครงการพระราชดำริภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกบรรยากาศในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี่โอ้โหก็เรียกว่าคึกคักตลอดทั้งวันอย่างเช่นโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าตอนเช้าเนี่ยโอ้แม่เจ้าบรรยากาศอุณหภูมิลดลงเหลือแค่15
ครับ
องศาเซลเซียส
โอ้โห
เพราะว่า 1-2 วันที่ผ่านมาคุณเจ้าพญาครับมีฝนตกไงหลังจากฝนตกปุ๊บอุณหภูมิลดลง
หมอกมาสิ
หมอกมาแล้วก็เป็นทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตาซะด้วย
โอ้โหสวยงามมาก
นอกจากว่ามีทะเลหมอกแล้วคุณเจ้าพญา
ครับ
มีดอกไม้สัญลักษณ์ที่นั่นก็คือดอกทุ่งกระดาษที่บานสะพรั่งเต็มพื้นที่บริเวณเชิงหน้าผาเลยซึ่งทุ่งกระดาษเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะใช้บริเวณนี้แหละ เปิดโครงการ 12 เมืองต้องห้าม plus ในวันที่ 12 ธันวาคมเพื่อเชื่อมโยงนักท่องเที่ยว
ห้าม
2 จังหวัด
ครับ
เข้าด้วยกันก็คือจังหวัดพิษณุโลกกับจังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะว่า 2 จังหวัดนี้มันใกล้เคียงกันไงคุณเจ้าพระยา
ครับ
ก็เอามารวมกันเลยการท่องเที่ยวคล้ายคลึงกันจุดเด่นก็มีทะเลหมอกดอกไม้อากาศหนาวเย็นสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีแล้วก็เชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวผ่านทางหลวงหมายเลข 12 ได้อีกด้วย
โอ้โห
อยากไปไหมคุณ
น่าไปมากผมไม่ได้ไปนานแล้ว
นักท่องเที่ยวนี่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคุณเจ้าพระยาบอกว่าปีนี้เซอร์ไพรส์มากเพราะไม่คิดว่าจะได้สัมผัสอากาศหนาวแล้วก็หมอกมากมายขนาดนี้นึกว่าต้องเดินทางขึ้นเหนือไปอีกถึงจะเจอแต่มาหยุดที่พิษณุโลกก็เจอแล้วนะครับ
ครับ โอ้โหลงมาหน่อยหนึ่งนะมาไหว้พระพุทธชินราชขากลับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวด้วย
ฮะ ครับ
โอ้โหพิษณุโลกครับมีที่ไหนอีกครับ
ไปอีกไหม ไปต่ออีกไหม ไปขึ้นเหนือต่อกันอีกนิดหนึ่งที่เจียงไฮ้นะเจ้าอุ้ยที่นี่คึกคักมากโดยเฉพาะด่านพรมแดนไทยเมียนมาอยู่ที่อำเภอแม่สายนี่แหละคึกคักนักท่องเที่ยวเดินทางกันมาเรียกว่ารถติดเจ้าหน้าที่จะต้องจัดกำลังมาดูแลกันแบบนี้แหละรถติดไม่พอเห็นไหมฮะคนติดด้วย
ครับ โอ้โหเข้าแถวสิครับจะเข้าออกประเทศ
ครับ ไปเตรียมข้ามด่านไปที่จังหวัดท่าขี้เหล็กนะฮะที่นี่เนี่ยนักท่องเที่ยวชอบไปเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณเจ้าพญา
ครับ
ด่านเขาเปิดยาวมาก
จนถึง
3 ทุ่ม
โอ้โหยาวนานอ่ะ3 ทุ่ม
เอาให้ชุ่มปอดกันไปเลยจะช้อปปิ้งจะถ่ายรูปจะทำอะไรเต็มที่3 ทุ่มก็ข้ามมาพร้อมกับมาช้อปปิ้งสินค้าราคาถูกจากประเทศจีนอีกด้วยซึ่งคาดว่าปีนี้นะฮะหอการค้าอำเภอแม่สายเนี่ย ได้คำนวณเหนาะๆเลยว่าเงินจะสะพัดในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาทเลยนะจ๊ะ
โอ้โหคึกคักมากครับที่จังหวัดเชียงรายกับท่าขี้เหล็กของพม่าเขาครับ
ครับ
อ่ะลงใต้มาสักหน่อยไหมสุโขทัยมีอะไรดีช่วงนี้
สุโขทัยก็เป็นเมืองวัฒนธรรมนะครับไปที่งานเปิดประตูเมืองย้อนอดีตศรีสัชนาลัยนุ่งผ้าไทยเห็นไหมนุ่งผ้าไทยผู้หลักผู้ใหญ่ใส่เงินใส่ทองโบราณที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยส่งเสริมการท่องเที่ยวตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดสุโขทัยคือเขาจะย้อนยุคกันหน่อยเอาประเพณีที่ดีงามมาออกบูธกันแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนภายในงานก็เนรมิตให้เป็นเมืองย้อนอดีตศรีสัชนาลัยเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยนะฮะอันนี้มีการทำเครื่องทองโบราณด้วย
สวยงาม ครับ โอ้โห
เห็นแบบชัดๆเลยอ่ะ
ทองสุโขทัยต้องบอกว่าทอง 99.99 นะครับเป็นทองที่ต้องบอกว่าเป็นทองแท้ทองบริสุทธิ์มากนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็มีการละเล่นหมู่บ้านวิถีไทย10ท้องถิ่นความแตกต่างของแต่ละชุมชนทั้งไทยพวนลาวซ่งชาวเขาเผ่าต่างๆการแสดงวิวัฒนาการแฟชั่นภาพพื้นเมืองของศรีสัชนาลัยด้วยแล้วก็มีอย่างเงี้ยฮะเป็นตลาดของกินนี่เพียบเลยนะคุณเจ้าพญา
ครับ
ตกแต่งด้วยโคมไฟประดับด้วยไฟสวยงามเดินไปชมวิวไปกินไปอุ้ยชีวิตดีดี
โอ้โห
ตำบักหุงก็มีเห็นไหม
โอ้โหมีครบนะ
ส้มตำปลาเผา
โอ้โห
นะคุณ
ศรีสัชนาลัยในเมืองที่ต้องบอกว่าไปแล้วเนี่ยต้องมนมีเสน่ห์มาก
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ที่ไฮไลท์สุดๆคุณต้องไปช้อปปิ้งนะครับก็คือเงินกับทองลายโบราณเนี่ยจะราคาประหยัดลดค่ากำเนิดสูงสุด 30%
โอ้โหถูกลงเยอะนะ
ครับ
แล้วทองของสุโขทัยเอกลักษณ์ของเขาก็คือมีเส้นเดียวในโลก
โอ้
เพราะว่าเป็นทองทำมือ
ครับ
แล้วน้ำหนักแต่ละเส้นไม่เท่ากันเพราะว่าทำมือไม่ใช่ทองตู้แดงที่ทำจากเครื่องจักร
ครับ นี่คุณเห็นไหมสาวศรีสัชนาลัยงามงาม
นะ
ทองก็งามผ้าก็งามสาวก็งามคนก็งาม
นะครับ
ไปร่วมชมงานกันได้นะครับไปจนถึงวันที่10 ธันวาคมนี้ที่สุโขทัยครับ
โอ้โห อยู่ใกล้ๆจะไปสักหน่อยชาวสุโขทัยหรือว่าใครที่ไปมาแล้วครับแจ้งข่าวกันหน่อยว่าคึกคักน่ารักขนาดไหน
ฮะ ไปดูงานหรือไปดูสาว
โอ้ยไปดูสองอย่างไปดูทองจะซื้อทองให้แม่
อ๋อ
แม่ชอบทองครับ
น่ารักจริงๆ
One News ตรงไปตรงมา